สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวหนึ่งที่เอ่ออาจจะดูเรียบง่ายในตอนแรกนะครับ แต่พอได้ลงลึกไปแล้ว กลับพบว่ามันทั้งยิ่งใหญ่และก็น่าประทับใจอย่างไม่น่าเชื่อเลย
สวัสดีค่ะ
เรากำลังจะพูดถึงการเดินทางของสุนัขตัวหนึ่ง ที่เริ่มต้นจากข้างถนนในอินเดีย สู่การเป็นสุนัขสันติภาพที่มีผู้ติดตามทั่วโลกหลายแสนคนเลยครับ บนเส้นทางเดินทางนับพันกิโลเมตรในสหรัฐอเมริกา
ใช่ค่ะ เรื่องราวของอโศกหรืออโลกา นี่เป็นมากกว่าเรื่องของสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักที่เราเห็นกันทั่วไปบนอินเทอร์เน็ตนะคะ แต่มันคือเรื่องของความภักดี การเดินทางแสวงหาแล้วก็เอ่อมิตรภาพที่เกิดขึ้นระหว่างสุนัขจรจัดกับคณะพระสงฆ์ชาวพุทธ
ในภารกิจที่ชื่อว่า Walk for Peace
ใช่ค่ะ การเดินเพื่อสันติภาพ ซึ่งเรื่องราวของเขากำลังกลายเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ในการสนทนาของเราวันนี้ เราจะพาไปสำรวจทุกแง่มุมของการเดินทางครั้งนี้เลยนะครับ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่เมืองโคกาตา ไปจนถึงอุปสรรคครั้งล่าสุดที่เพิ่งเกิดขึ้นกลางทางในอเมริกา
อืม
และที่สำคัญที่สุด เราจะมาวิเคราะห์กันว่าทำไมเรื่องราวเล็กๆ ของสุนัขตัวนี้ ถึงสามารถสร้างแรงสั่นสะเทือน แล้วก็ครองใจผู้คนในยุคที่เต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวายได้ขนาดนี้
งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นล่าสุดเลยดีกว่าไหมคะ เพราะเป็นเรื่องที่ผู้ติดตามหลายคนกำลังเป็นห่วงกันอยู่เลย
ได้เลยครับ
มันเป็นบททดสอบครั้งสำคัญบนเส้นทางของอโศกเลยทีเดียว
ใช่เลยครับ นั่นคือข่าวที่อโศกเพิ่งเข้ารับการผ่าตัดหัวเข่าที่รัฐเซาท์แคโรไลนาซึ่งเกิดขึ้นระหว่างการเดินเพื่อสันติภาพนี่เอง พอข่าวนี้ออกมาผู้ติดตามในโซเชียลมีเดียก็แบบแสดงความกังวลกันเยอะมากเลย
ค่ะ เรื่องของเรื่องมันเริ่มจากที่คณะพระสงฆ์สังเกตเห็นว่าอโศกเริ่มมีอาการเดินกระโผกที่ขาหลังข้างขวา
อ๋อ
ซึ่งสำหรับนักเดินทางที่ต้องใช้เท้าเป็นหลักนะคะ นี่คือสัญญาณที่ไม่ดีเลย พวกท่านก็เลยรีบพาไปพบสัตวแพทย์ทันที
ครับ
แล้วผลวินิจฉัยก็นำไปสู่การผ่าตัดกระดูกเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าค่ะ การผ่าตัดเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม ที่ศูนย์สัตวแพทย์ Charleston Veterinary Referral Center โดยทีมของดรโซฟีเจสตี้
แล้วอาการหลังผ่าตัดกันยังไงบ้างครับ เพราะการพักฟื้นน่าจะเป็นเรื่องใหญ่เลยสำหรับการเดินทางที่ยังเหลืออีกยาวไกล
ข่าวดีคือทุกอย่างราบรื่นมากค่ะ ทางทีมสัตวแพทย์อัปเดตว่าการฟื้นตัวของอโศกนั้นเอ่ออาจจะดีกว่าที่คาดไว้ด้วยซ้ำค่ะ
โห ดีจังเลยครับ
ตอนนี้แผลผ่าตัดก็ใกล้จะหายดีแล้ว ซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของเขาจริงๆ ผมได้เห็นคลิปวิดีโอตอนที่เขาได้กลับมาเจอกับคณะสงฆ์ครั้งแรกหลังผ่าตัด มันเป็นภาพที่แบบน่าประทับใจมากนะครับ มันบอกอะไรได้หลายอย่างเกี่ยวกับความผูกพันของพวกเขา
เป็นภาพที่ซึ้งใจจริง ๆ ครับ ดรเจสตี้เป็นคนพาอโศกไปส่งคืนให้กับคณะสงฆ์ด้วยตัวเองเลย
ครับ ทันทีที่อโศกเห็นพระอาจารย์บิ๊กขุปานาการะ ผู้นำคณะ เขาก็ลืมความเจ็บปวดไปหมดเลย พุ่งเข้าไปหาด้วยความดีใจสุดขีด กระโจนเข้าหาเลียหน้าท่านไม่หยุดเลยค่ะ
เหมือนเด็กๆเลยนะ
ใช่ค่ะ เป็นความดีใจที่บริสุทธิ์มาก
มีช็อตหนึ่งที่ผมชอบมาก คือตอนที่พระอาจารย์ท่านก้มลงเอาหน้าผากจดกับหน้าผากของอโศก แล้วก็พูดคุยกับเขาเบาๆ เหมือนกำลังปลอบโยนกัน
ๆ อืม
มันเป็นภาพที่ทรงพลังมาก เหมือนไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ระหว่างคนกับสัตว์เลี้ยง แต่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขกันจริง
ถูกต้องค่ะ และฉันว่านี่คือส่วนหนึ่งที่ทำให้เรื่องราวของอโศกมันจับใจคน คือความผูกพันที่ลึกซึ้งแล้วก็ไม่ต้องการคำพูดใด ๆ มาอธิบาย
ๆ ครับ แล้วแผนการพักฟื้นล่ะครับ
ส่วนเรื่องแผนการพักฟื้น แน่นอนว่าอโศกจะยังไม่กลับไปเดินระยะไกลทันที แต่จะเริ่มจากการเดินระยะสั้นๆ แบบควบคุมหลาย ๆ ครั้งต่อวัน แล้วค่อยๆ เพิ่มระยะเวลาขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ
ซึ่งอีกประมาณ แปด สัปดาห์ ก็จะมีการเอ็กซเรย์อีกครั้งเพื่อยืนยันว่าทุกอย่างหายดีแล้วค่ะ
หมายความว่าผู้คนที่รอเจอเขาตามเส้นทางก็ยังมีโอกาสได้เห็นหน้าค่าตากันอยู่ใช่ไหมครับ
ยังมีโอกาสแน่นอนค่ะ ดรเจสตี้ยืนยันว่าถึงแม้เขาจะไม่ได้เดินเต็มเส้นทางในช่วงนี้ แต่ผู้คนยังสามารถพบเจออโศกได้ตามจุดหยุดพักต่าง
อ๋อ ครับครับ
ๆ ไม่ว่าจะเป็นช่วงพักกลางวันหรือช่วงเย็นที่คณะสงฆ์สวดมนต์แล้วก็พักค้างแรม เขายังคงเป็นส่วนหนึ่งของคณะเดินทางเสมอ แค่เปลี่ยนบทบาทจากนักเดินมาเป็นผู้ให้กำลังใจชั่วคราวเท่านั้นเองค่ะ
การผ่าตัดครั้งนี้ยิ่งทำให้ความผูกพันที่เกิดขึ้นในอินเดีย ดูน่าทึ่งขึ้นไปอีกนะครับ การเดินกว่า สามพัน กิโลเมตรในครั้งนั้น มันทำให้สงสัยเลยว่า แล้วการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่เนี่ย มันข้ามทวีปจากอินเดียมาถึงอเมริกาได้ยังไง จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด มันเป็นมายังไงครับ
ต้องย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ที่เมืองโกลกาตาประเทศอินเดีย ตอนนั้นอโศกเป็นแค่สุนัขจรจัดธรรมดาตัวหนึ่งที่ไม่มีใครสนใจ เขาเริ่มเดินตามคณะสงฆ์ที่นำโดยพระอาจารย์ภิกขุปันนาการะ
ครับ
ซึ่งตอนนั้นท่านก็กำลังเดินธุดงค์อยู่ในอินเดียเหมือนกัน
แถวนั้นน่าจะมีสุนัขจรจัดเยอะนะครับ ทำไมถึงเป็นอโศกที่ได้กลายเป็นเพื่อนร่วมทางคนสำคัญขึ้นมาได้
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ พระอาจารย์ท่านเล่าว่า จริง ๆ แล้วมีสุนัขหลายตัวเลยที่เดินตามคณะในตอนแรก
ครับ
ตัวเดียวเท่านั้นค่ะ ที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พลัดหลงกันไปกี่ครั้ง เขาก็จะพยายามหาทางกลับมาเดินตามคณะให้ได้เสมอ
โห
มันเป็นความมุ่งมั่นที่น่าทึ่งมาก
เหมือนกับว่าเขาได้เลือกเส้นทางของตัวเองแล้ว และเส้นทางนั้นคือการอยู่กับคณะสงฆ์คณะนี้ ผมอ่านเจอเรื่องหนึ่งที่เหลือเชื่อมาก คืออโศกเดินเท้ากับคณะสงฆ์ในอินเดีย เป็นระยะทางรวมกว่า สามพัน กิโลเมตร
ใช่ค่ะ
ใช้เวลามากกว่า ร้อย วัน แล้วมีครั้งหนึ่งที่เขาบาดเจ็บที่ขา พระสงฆ์สงสารเลยจับเขาขึ้นรถบรรทุกไปด้วยกัน แต่ปรากฏว่าเขากระโดดลงจากรถที่กำลังวิ่งอยู่ เพื่อกลับมาเดินต่อด้วยขาของตัวเอง
ใช่ค่ะ เหตุการณ์นั้นเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยที่ทำให้พระอาจารย์ปัณณาการะและคณะสงฆ์ตระหนักว่าสุนัขตัวนี้ไม่ธรรมดา ความภักดีของเขามันบริสุทธิ์แล้วก็ไม่มีเงื่อนไขเลย
อืม
ซึ่งนี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของปรากฏการณ์ที่เราเห็นกันทุกวันนี้ก็ได้นะคะ ในยุคที่ทุกอย่างดูซับซ้อนและมีเงื่อนไข ความภักดีที่เรียบง่ายและจริงใจแบบเนี้ยมันสะเทือนใจคนได้ง่ายอย่างไม่น่าเชื่อ
จริงครับ
มันเป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะโหยหาโดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
จริงครับ และนั่นก็คงเป็นเหตุผลที่พระอาจารย์ตั้งชื่อให้เขาอย่างมีความหมายมาก
ถูกต้องค่ะ ท่านตั้งชื่อให้ว่าอโศก หรืออโลกะ เป็นคำในภาษาสันสกฤตที่แปลว่าแสงสว่างแห่งทวยเทพ หรือความสว่างภายใน
ๆ ความหมายดีมากเลย
ค่ะ พระอาจารย์เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า ผมตั้งชื่อเขาว่าแสงสว่าง เพราะอยากให้เขาค้นพบแสงสว่างแห่งปัญญา ซึ่งมันยกระดับความสัมพันธ์นี้ขึ้นไปอีกขั้นเลยค่ะ
พอได้ยินความหมายของชื่ออโศกที่แปลว่าแสงสว่าง มันเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะครับ จากแค่สุนัขผู้ติดตามกลายเป็นเหมือนเพื่อนร่วมเดินทาง บนเส้นทางแห่งปัญญาจริง ๆ แล้วพอจะทราบไหมครับว่าเขาเป็นสุนัขพันธุ์อะไร ดูทรหดอดทนมาก
จากข้อมูลที่มีการพูดคุยกันนะคะ คาดว่าอโศกน่าจะเป็นสุนัขพันธุ์พื้นเมืองอินเดีย หรือที่เรียกว่า Indian Pariah Dog ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมาก เพราะนี่คือหนึ่งในสายพันธุ์สุนัขที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเลย เชื่อกันว่ามีมานานเกือบ หมื่นห้าพัน ปีแล้วอะ
โห
พวกเขาไม่ได้ถูกผสมพันธุ์โดยมนุษย์นะคะ แต่ปรับตัวตามธรรมชาติ ทำให้มีความทนทานสูงมาก ฉลาดและปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศร้อนได้ดีเยี่ยม ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้ก็ตรงกับอโศกทุกประการเลยค่ะ
เหมือนกับว่าเขาเกิดมาเพื่อการเดินทางไกลแบบนี้จริงๆ
ใช่เลยค่ะ
ความผูกพันที่ลึกซึ้งขนาดนี้ การเดินทางร่วมกันกว่า สามพัน กิโลเมตร มันทำให้เข้าใจได้เลยว่าทำไมคณะสงฆ์ถึงทิ้งเขาไว้ที่อินเดียไม่ได้ แต่ผมก็ยังนึกภาพไม่ออกเลยว่า การจะพาสุนัขจรจัดจากอินเดียข้ามทวีปมายังสหรัฐอเมริกานี้มันต้องผ่านอะไรบ้าง มันคงไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ แน่
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ นั่นคือความท้าทายครั้งใหญ่เลย เมื่อการเดินในอินเดียสิ้นสุดลง คณะสงฆ์ก็ตัดสินใจเป็นเอกฉันท์ว่า พวกเขาไม่สามารถปล่อยให้อโศกกลับไปมีชีวิตข้างถนนได้อีก
ครับ
พระอาจารย์ปานาการะเคยบอกว่าเขาสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ ซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้ต้องอาศัยทั้งความพยายามแล้วก็ทรัพยากรมหาศาลเลย
มันซับซ้อนขนาดไหนครับ
กระบวนการมันซับซ้อนมากค่ะ ทั้งเรื่องเอกสารรับรองสุขภาพ การฉีดวัคซีน การฝังไมโครชิป และยังต้องระดมทุนสำหรับค่าเดินทางและค่าใช้จ่ายต่างๆ
อืม
ซึ่งก็ได้อาสาสมัครหลายคนเข้ามาช่วยเหลือ พอเดินทางมาถึงสหรัฐแล้ว อโศกยังต้องถูกกักตัวอีก ยี่สิบแปด วันตามกฎระเบียบ
โห เกือบเดือนเลย
ค่ะ เพื่อตรวจสอบทุกอย่างให้เรียบร้อย หลังจากนั้นคณะสงฆ์ถึงได้บินไปรับเขาจากนิวยอร์กแล้วขับรถพาเขาไปยังรัฐเท็กซัส เพื่อเริ่มต้นภารกิจครั้งใหม่นี้ด้วยกัน
ฟังดูแล้วเป็นมหากาพย์ย่อยๆ เลยนะครับ แค่เพื่อช่วยชีวิตสุนัขตัวเดียว แสดงว่าพวกท่านมองว่าอโศกเป็นส่วนหนึ่งของคณะไปแล้วจริง
ใช่ค่ะ ซึ่งภารกิจใหม่ที่ว่านี้ก็คือ Walk for peace ในปัจจุบันนี้เอง ช่วยเล่าภาพรวมของโครงการนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ ค่ะ โครงการ Walk for peace หรือการเดินเพื่อสันติภาพครั้งนี้ จัดขึ้นโดยศูนย์ปฏิบัติธรรมห่วงดาววิปัสสนาบาบานาเซ็นเตอร์ เป็นการเดินเท้าข้าม สิบ รัฐในสหรัฐอเมริกา เพื่อส่งสารแห่งสันติภาพ ความเจริญรุ่งเรือง และก็ความเมตตากรุณาไปยังผู้คนค่ะ
เป็นเส้นทางที่ยาวไกลมากนะครับ เริ่มจากที่ไหนแล้วจะไปสิ้นสุดที่ไหนครับ
พวกเขาเริ่มต้นการเดินทางจากเมืองฟอร์ตเวิร์ธ รัฐเท็กซัส เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว และมีกำหนดการจะเดินทางไปสิ้นสุดที่กรุงวอชิงตันดีซี ในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ค่ะ
ครับ
รวมระยะทางทั้งหมดประมาณ สามพันเจ็ดร้อยเอ็ด กิโลเมตร หรือ สองพันสามร้อย ไมล์ ใช้เวลาเดินทางทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน
สามพันเจ็ดร้อยเอ็ด กิโลเมตร แค่ฟังตัวเลขก็เหนื่อยแทนแล้ว ไม่น่าแปลกใจเลยที่หัวเข่าของอโศกจะมีปัญหาขึ้นมาบ้าง มันเป็นการเดินทางที่หนักหน่วงจริง
หนักหน่วงมากค่ะ และในการเดินทางครั้งนี้ อโศกไม่ได้เป็นแค่ผู้ร่วมทาง แต่เขาได้กลายเป็นสัญลักษณ์และมัสคอตของภารกิจนี้ไปโดยปริยาย
ๆ อืม
มีข้อความหนึ่งที่ทางคณะสงฆ์เคยโพสต์ไว้นะคะ ซึ่งฉันว่ามันสรุปบทบาทของอโศกได้ดีมาก พวกท่านเขียนว่า เขาคือตัวตนที่อยู่กับเราเสมอ เป็นศิษย์ที่แท้จริงบนเส้นทาง และเป็นเครื่องเตือนใจที่มีชีวิตว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายต่างก็กำลังเดินไปสู่สันติภาพ
และนี่คือจุดที่ทำให้เรื่องราวมันขยายวงกว้างออกไปนะครับ เพราะการเดินทางครั้งนี้ทำให้อโศกกลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือจะเรียกว่าเป็น dogfluencer ที่โด่งดังไปทั่วโลกออนไลน์เลย
ดังมากในระดับปรากฏการณ์เลยค่ะ ปัจจุบันเพจ Facebook ที่ชื่อว่า alokathepeacedog มีผู้ติดตามมากกว่า หกแสนแปดหมื่นสี่พัน คน
หกแสนแปดหมื่น
ค่ะ และใน Instagram ก็มีอีกกว่า สองแสนแปดหมื่นหกพัน คน ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าทึ่งมาก
ตัวเลขผู้ติดตามเกือบ เจ็ดแสน บน Facebook นี่มันน่าทึ่งจริง ๆ นะครับ มันเทียบเท่ากับดาราหรือนักการเมืองบางคนเลยด้วยซ้ำ คุณคิดว่าอะไรคือแม่เหล็กที่ดึงดูดคนได้ขนาดนี้ มันต่างจากเรื่องสุนัขน่ารักน่ารักทั่วไปบนอินเทอร์เน็ตยังไงครับ
ฉันว่ามันต่างกันที่บริบทค่ะ
บริบท
ใช่ค่ะ สุนัขน่ารักน่ารักบนอินเทอร์เน็ตมีเยอะแยะไปหมด แต่อโศกไม่ได้ถูกนำเสนอในฐานะสัตว์เลี้ยงที่ถูกตามใจในบ้านที่สะดวกสบาย แต่นำเสนอในฐานะผู้แสวงบุญหรือ pilgrim
อ๋อ
เขาเป็นสัญลักษณ์ของการเดินทาง ความอดทน และภารกิจเพื่อสันติภาพ ซึ่งเป็นแนวคิดที่ใหญ่กว่าตัวเขามาก ผู้คนไม่ได้แค่ดูความน่ารักของเขา แต่กำลังติดตามภารกิจของเขาค่ะ
น่าสนใจมากครับ ประเด็นเรื่องบริบทนี่สำคัญจริง ๆ มันทำให้การกระทำทุกอย่างของเขามีความหมายลึกซึ้งขึ้นไปอีก ผมเห็นสื่อแห่งหนึ่งถึงกับขนานนามเขาว่าอินฟลูเอนเซอร์ที่โลกที่แตกแยกใบนี้ต้องการเลยนะ
อืม ซึ่งพอไปอ่านคอมเมนต์จากผู้ติดตามทั่วโลก ก็จะเห็นความรู้สึกแบบนั้นจริง ๆ มีคนเรียกเขาว่าผู้พิทักษ์ผู้สูงส่ง หรือคอมเมนต์ที่บอกว่าเรื่องราวของเขาเป็นแสงสว่างในแต่ละวันของพวกเขา
ใช่ค่ะ ฉันไปเจอคอมเมนต์หนึ่งที่น่าประทับใจมาก เป็นคุณยายท่านหนึ่งจากอาร์เจนตินา เขียนเล่าว่าเธอจะเปิดดูการเดินทางของอโศกผ่านแผนที่ไลฟ์บนเฟซทุกเช้าพร้อมกับกาแฟ
ครับ มันเป็นสิ่งแรกที่ทำให้เธอยิ้มได้ในแต่ละวัน นี่คือพลังของเรื่องราวนี้ค่ะ มันข้ามพรมแดน วัฒนธรรมและภาษาไปไกลมาก ในโลกที่เต็มไปด้วยข่าวร้ายและความขัดแย้ง เรื่องราวของอโศกมันเหมือนโอเอซิสทางความรู้สึกที่มอบความหวังและความบริสุทธิ์ใจให้กับผู้คน
ผมว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะความเรียบง่ายของมันด้วยนะครับ ในโลกที่ทุกอย่างซับซ้อน เรากลับมาประทับใจกับเรื่องพื้นฐานที่สุด อย่างความซื่อสัตย์ของสุนัขตัวหนึ่ง คุณเห็นด้วยไหมครับว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น
เห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะ และฉันอยากจะเสริมประเด็นเรื่องความหวังเข้าไปด้วย การเดินของพวกเขาเป็นการกระทำที่เปี่ยมด้วยความหวัง เป็นการยืนยันว่าสันติภาพและความเมตตายังคงเป็นสิ่งที่เป็นไปได้
ครับ
การที่ผู้คนติดตามอโศกก็เหมือนกับการที่พวกเขากำลังร่วมเป็นพยาน และเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางเพื่อความหวังครั้งนี้ไปด้วย แผนที่การเดินทางที่อัปเดตแบบเรียลไทม์บนเพจ Facebook ยิ่งทำให้ผู้คนรู้สึกเชื่อมโยงและมีส่วนร่วมได้ง่ายขึ้นไปอีก
แน่นอนว่าเรื่องราวนี้มันสวยงามมาก แต่ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งอาจจะมีบางคนที่คิดว่านี่เป็นการทรมานสัตว์หรือเปล่า กับการให้สุนัขเดินเป็นระยะทางหลายพันกิโลเมตรแบบนี้ เรื่องนี้มีการพูดถึงบ้างไหมครับ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็มีการพูดคุยกันในหมู่ผู้ติดตามบ้างค่ะ แต่จากสิ่งที่ทางคณะสงฆ์แสดงให้เห็นมาโดยตลอดคือ ความรักและความใส่ใจที่พวกท่านมีต่ออโศกอย่างสูงสุด
อืม
การตัดสินใจผ่าตัดทันทีที่พบความผิดปกติ ก็เป็นเครื่องยืนยันที่ดี พวกท่านดูแลเขาเหมือนเป็นสมาชิกคนสำคัญของคณะ ไม่ใช่แค่สัตว์ที่เดินตาม และอย่างที่เล่าไปตอนต้นว่า อโศกเองเป็นคนเลือกที่จะเดินเส้นทางนี้ด้วยตัวเองตั้งแต่แรกด้วยซ้ำ มันจึงเป็นเรื่องของเจตนำนงของเขาเองส่วนหนึ่งด้วย
สรุปแล้วเรื่องราวของอโศกจึงเป็นมากกว่าเรื่องของสุนัขที่น่ารักและซื่อสัตย์นะครับ แต่มันเป็นภาพสะท้อนของความผูกพันที่ข้ามสายพันธุ์ เป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่น และพิสูจน์ให้เห็นว่าการกระทำอันเรียบง่ายอย่างการเดิน สามารถกลายเป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังของสันติภาพและความหวังให้กับคนทั้งโลกได้
ถูกต้องค่ะ เขาคือเครื่องเตือนใจที่มีชีวิตว่า ความภักดี ความอดทน และความเมตตานั้น เป็นภาษาสากลที่ทุกคนบนโลกสามารถเข้าใจได้โดยไม่ต้องมีคำบรรยายใด ๆ เลย
เป็นเรื่องราวที่ทั้งอบอุ่นหัวใจและสร้างแรงบันดาลใจได้อย่างมหาศาลจริง ๆ ครับ
ก่อนจะจบการสนทนาของเราในวันนี้นะคะ ฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักเล็กน้อยค่ะ
เชิญเลยครับ
ในโลกที่เต็มไปด้วยข่าวสารที่ซับซ้อนและน่าปวดหัว การที่เรื่องราวความภักดีอันเรียบง่ายของสุนัขจรจัดตัวหนึ่ง บนเส้นทางเพื่อสันติภาพ สามารถดึงดูดความสนใจและความรู้สึกร่วมจากผู้คนนับแสนทั่วโลกได้ขนาดนี้ มันกำลังบอกอะไรเกี่ยวกับพวกเราในฐานะสังคมบ้างคะ
อืม
สิ่งที่เรากำลังค้นหาจริง ๆ เมื่อเราเฝ้าติดตามการเดินทางของอโศกในทุกๆวัน มันคืออะไรกันแน่คะ
เป็นคำถามที่น่าเก็บไปขบคิดต่อจริง ๆ ครับ และหากการเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้เป็นสิ่งที่คุณชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปนะครับ